สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมบอม HP Automax นะครับผมวันนี้เรามาพบกับแนวทางแต่งเจ้า Toyota Vios ปี 2020 นะครับผมวันนี้ลูกค้ามาไกลเลยนะครับผม ติดตามทางเพจมานานนะครับ วันนี้นะครับได้เอารถมาจัดเป็นเซ็ตโปรโมชั่นนะครับล้อยางโช้คท่อนะครับส่วนลดกระจายกระจุยกันไปเลยนะครับ บอกว่าสินค้าทุกตัวนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ เราไม่ได้นำเอาของไก่กาหรือของ no name นะครับมาจัดเซตโปรให้ลูกค้านะครับ ของในเซตโปรของเรานะครับ จะเป็นของแบรนด์คุณภาพชั้นนำทั้งนั้นนะครับผมเราไม่ได้เน้นที่ราคาถูกนะครับ เราเน้นที่ลูกค้าได้สินค้าดีและจบคุ้มในงบนั้นๆนะครับผมวันนี้นะครับตัวโช้คนะครับมาจัดกันเลยนะครับกับเจ้าตัว Silver Neo Max Prime นะครับโช้คระบบ monotube นะครับสูงต่ำสไลด์กระบอกได้นะครับปรับค่าแข็งอ่อนได้ถึง 30 ระดับนะครับประกันยาวถึง 2 ปีเต็มนะครับ Silver Neo Max Prime เป็นโช้คแบบสไลด์กระบอกนะครับผมด้านหลังนะครับปรับเปลี่ยนเป็นแบบ Upside Down นะครับผมเพิ่มความนุ่มนวลเนียนขึ้นนะครับผม ตัวล้อนะครับเป็น CE 28 นะครับผมสีน้ำตาลเข้มนะครับตัวนี้เป็นงาน AOW นะครับ Auto Option นะครับตัวล้อเป็นล้อรีดเบา Flow Forming นะครับผมล้อรีดเบานะครับน้ำหนัก 5 โลนิดๆนะครับผมมีความเบามีความแข็งแรงสูงนะครับผมกับล้อ Flow Forming นะครับตัวยางนะครับเป็น Landsail RS 009 นะครับผมยางแบรนด์ไทยแท้ลายสวยดอกสวยรีดน้ำดีนะครับผม นะครับ สำหรับวันนี้โจทย์ของลูกค้าคือเน้นใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับผมเป็นรถครอบครัวนะครับรับลูกส่งลูกด้วยนะครับอยากได้feeling เนียนๆหนึบๆกระชับแต่ไม่แข็งกระด้างนะครับวันนี้เลยจัดเป็นตัว Silver Neo Max Prime นะครับโช้คตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย Silver นะครับ เราติดตั้งปรับเซตด้วยช่างผู้มีความชำนาญนะครับตามสูตรของทางร้าน HP Automax ของเรานะครับผมร้าน HP Automax ของเรานะครับมีความชำนาญสูงในการติดตั้งโช้คสตรัทนะครับยิ่งเป็นแบรนด์ Silver ด้วยแล้ว ร้านเรามีประสบการณ์มากมายนะครับผลงานการันตีมากกว่า 1,000 คันแน่นอนนะครับมาที่เราจบทุกทรงเนียนทุกคันนะครับผมไม่ว่าจะใช้งานแบบไหนนะครับ แค่ตอบบอกโจทย์ของลูกค้ามานะครับเราสามารถตอบโจทย์ของคุณได้แน่นอนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชุดโช้คสตรัทด้านหน้านะครับที่ติดตั้งเข้ากับตัวรถเรียบร้อยแล้วจะสังเกตว่าตัวโช้คด้านหน้านะครับเป็นโช้คแบบสไลด์กระบอกข้อดีของโช้คสไลด์กระบอกดียังไงนะครับเวลาเราปรับสูงต่ำนะครับไม่มีผลเสียต่อค่า K สปริงนะครับแล้วตัวโช้ค Neo Max Prime นะครับตัวสปริงด้านหน้าถูกออกแบบมาให้เป็นสปริงทรงโอ่งนะครับเพื่อกระจายแรงได้ดีขึ้นนะครับจะรู้สึกว่านุ่มนวลซับแรงได้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดโช้คสตรัทด้านหลังพร้อมคอยสปริงตรงรุ่นนะครับไม่มีการดัดแปลงตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับผมยกใส่ได้เลยนะครับตัวโช้คด้านหลังนะครับปรับเปลี่ยนเป็นแบบ upside down นะครับผม หัวปรับจะอยู่ด้านล่างนะครับแกนโช้คอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อลด แรงกระทำแรงสั่นสะเทือนที่จะเกิดกับตัวถังรถนะครับจะทำให้รถรู้สึกว่านุ่มนวลขึ้นนะครับและยิ่งเป็น Neo Max Prime มีการปรับสูตรนะครับตัวแก๊สเบอร์น้ำมันใหม่ทั้งระบบนะครับชิมวาล์วใหม่ดังนั้นเนียนแน่นอนนะครับผม นะครับพร้อมกับตัวท่อ JTC ใบกลางปลายไทเทนะครับจากค่าย JTC นะครับผมนะครับบอกเลยว่าเสียงนุ่มทุ้มกำลังดีนะครับไม่แว้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวล้อนะครับที่รัดกับยางเรียบร้อยแล้วนะครับผมหล่อมากๆเลยนะครับผม งานแบรนด์คุณภาพนะครับดูไม่ยากนะครับ1สีมันสวยนะครับ2ความคมความชัดของก้านของปั๊มล้อนะครับมันดูเนียนตานะครับไม่ดู หลอกตานะครับผมแล้วอีกหนึ่งส่วนสำคัญเลยนะครับที่ร้านเราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าแล้วตัวร้านเราเองนะครับ ให้ความสำคัญแล้วก็ มองถึงจุดนี้นั่นคือการตั้งศูนย์รถหลังจากการติดตั้งปรับเซตโช้คไปแล้วนะครับร้าน HP Automax ของเรามีเครื่องตั้งศูนย์ที่ร้านไว้บริการลูกค้าเลยนะครับดังนั้นลูกค้ามาถึงสบายใจได้แน่นอนนะครับผมตัวเซ็นเซอร์จับล้อนะครับเราเลือกเป็นแบบจับยางนะครับเพื่อช่วยลดความเสียหายที่จะเกิดกับล้อแม็กของคุณลูกค้าเวลาที่มันเป็นตัวแบบเกาะล้อนะครับบางทีมันทำให้ล้อมันถลอกเป็นรอยได้นะครับผม ในส่วนของช่างตั้งศูนย์ของเราก็เป็นช่างที่มีประสบการณ์ตรงมากกว่า10 ปีนะครับดังนั้นจบเนียนๆแน่นอนนะครับข้อดีของการที่มาที่ร้านที่มีเครื่องตั้งศูนย์เลยนะครับ1ไม่มีการนำรถลูกค้าออกไปติดตั้งไปตั้งศูนย์ด้านนอกนะครับ2ช่างตั้งศูนย์ช่างเซ็ตโช้คช่างติดตั้งโช้คคือช่างชุดเดียวกันนะครับดังนั้นงานมันจะออกมาในทิศทางเดียวกันนะครับ3เวลาตั้งศูนย์ไปแล้วพวงมาลัยเอียงพวงมาลัยไม่ตรงนะครับรถกินซ้ายกินขวาอยู่นะครับก็สามารถกลับมาแก้ไขได้ฟรีเลยนะครับในระยะเวลา7วันนะครับผมอันนี้คือข้อดีของที่เรามีเครื่องตั้งศูนย์ไว้บริการลูกค้านะครับหลังจากการติดตั้งปรับเซต ตั้งศูนย์แล้วออกไป test รถให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Toyota Vios นะครับปี 2020 นะครับสเต็ปล้อยางโช้คท่อวันนี้นะครับเซตโปรโมชั่นส่วนลดจุกๆกระจายกระจายไปเลยนะครับผม นะครับตัวล้อนะครับเป็น CE 28 สีน้ำตาลเข้มงาน Auto Option หรือเรียกย่อๆว่า AOW นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นล้อรีดเบา Flow Forming น้ำหนักเบาเหนียวมีความทนทานสูงนะครับผม ตัวยางเป็น Landsail RS009 นะครับยางแบรนด์ไทยแท้ลายสวยดอกสวยยาง Sport Racing อีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าใช้นะครับสเปควันนี้จะเป็น 195/55 R15 นะครับผมตัวโช้คสตัดนะครับใช้เป็นเจ้าตัว Silver Neo Max Prime นะครับสูงต่ำสไลด์กระบอกเป็น monotube นะครับปรับ 30 ระดับโช้คด้านหลังปรับเป็นแบบ Upside Down นะครับผม นะครับตัว แก๊สตัวน้ำมันตัว shim valve มีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงแก้ไขใหม่เพื่อให้ความนุ่มเนียนมากขึ้นแต่ยังคงซึ่งความกระชับและความแน่นอยู่นะครับผม นะครับส่วนตัวท่อนะครับใช้เป็น JTC ใบกลางปลายไทเทเนียมตรงรุ่นนะครับขันน็อต2ตัวจบนะครับผมสำหรับความสูงวันนี้นะครับลูกค้าเน้นใช้งานนะครับผม ทรงสวยกำลังดีนะครับไม่เตี้ยจนเกินไปแล้วก็ไม่ดูโย่งจนเกินไปนะครับผมตัวความสูงนะครับเซตอยู่ที่หน้า 53 หลัง 54 กับยางเบอร์ 195/55 ใน Vios 2020 คันนี้จบหล่อแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทางไลน์ ID แฟนเพจ Facebook HP Automax เบอร์โทรหรือทางช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับถ้าท่านมองหาของถูกเราอาจจะไม่ตอบโจทย์ท่านแต่ถ้าท่านมองของดีมีคุณภาพ คุ้มกับราคาที่ท่านเสียไปบอกเลยว่า HP Automax ตอบโจทย์ท่านได้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ